สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้หลาย ๆ ท่านคงคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะคะ นั่นก็คือไวต้าจากกิฟฟารีนนั่นเองมีมาให้เลือกถึง สอง สูตรด้วยกันนะคะ นั่นก็คือสูตรลดน้ำตาล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และตัวนี้นะคะเป็นสูตรไม่เติมน้ำตาลค่ะ และส่วนผสมหลักนะคะที่มีอยู่ในไวต้าคือข้าวนะคะ ข้าวสาลี ข้าวโพด ถั่วเหลือง และมอลต์สกัด ยังใส่เวย์โปรตีนเข้าไปด้วยนะคะ และใยอาหารโอลิโกฟรุกโตสค่ะ ไขมันต่ำนะคะ ไม่มีคอเลสเตอรอลด้วยนะคะหนึ่งซองเล็กนี้นะคะ ให้พลังงานแค่ หนึ่งร้อย กิโลแคลอรี่เท่านั้นเองค่ะ
เราก็จะเติมน้ำร้อนนะคะ ลงไปประมาณถ้วยหนึ่งนะคะ โอเค ฉีกซองนะคะ ไวต้าวันนี้เลือกเป็นสูตรไม่เติมน้ำตาลนะคะ เทลงไปเลยค่ะโหกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ ขนาดว่าใส่แมสอยู่เนี่ยยังได้กลิ่นหอมเลยอ่า
พรุ่งนี้ค่ะ พุ่งตัวเลยค่ะ มี สอง สูตรให้เลือกนะคะ อย่าลืมนะคะ เลือกตามใจชอบได้เลย ไม่ว่าจะเป็นสูตรลดน้ำตาล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเป็นสูตรไม่เติมน้ำตาลนะคะ ชอบแบบไหนก็จัดแบบนั้นได้เลยนะคะ ซื้อได้ที่นะคะ นักธุรกิจกิฟฟารีน หรือสำนักงานธุรกิจกิฟฟารีนใกล้บ้านท่านเลยนะคะ ส่วนรหัสกับราคาเนี่ยขึ้นไว้ให้ด้านล่างแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ